สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม SD Gundam G Generation Eternal นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปป้ายยาโมบิลสูทสุดแกร่งนะครับ 5 ตัว ที่สามารถรีได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ5ตัวนี้ ถ้าคุณเล่นโหมดฝึกสอนไปนะครับ มันจะให้เรารีนะครับ จนกว่าจะพอใจจะมี UR 1 ตัวอยู่ในนั้นแน่นอนเลยนะครับ ทุกตัวที่ผมบอกในนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ สามารถรีได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เอาไปพิจารณากันต่อนะครับ เพราะว่าหลักเกณฑ์นี้ผมก็พิจารณามาก่อนแล้วนะ ก็ลองเอาไปคิดกันอีกทีหนึ่งว่าจะเลือกใช้ดีหรือเปล่านะครับ ตัวที่ 1 นี่มันจะอยู่กองอยู่ข้างล่างหมดเลย ตัวที่ 1 ก็ Exia ครับ ผมให้เป็นอันดับที่ 1 นะครับ ตัวนี้เขาจะ ถนัดทุกทางเลย เป็น O หมดเลยทุกทางนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีหมดอยู่แล้วเนาะ ทุกอันไม่ทุกตัวไม่ถนัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Exia จะเป็นตัว Type โจมตีนะครับ สีแดงนะครับ นี่เขาจะมี Type Attack Type Support สีเหลืองเนาะ แล้วก็ Type ป้องกันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ในส่วนของ Type ป้องกันนี่ผมไม่ได้คัดไว้เลยนะครับ ผมมี Attack กับ Support Attack ตัวที่ 1 ก็คือ Exia Skill Ability นะครับ Skill ที่ 1 จะเพิ่ม Attack ติดตัวไปเลย 15% การดูนะครับ เพิ่ม 15% ตรงนี้ครับ Attack จะเป็นตัวลูกศรขึ้นแล้วก็ปุ๊บปุ๊บเข้าไปอีก ก็คือบวกอีก 1,700 กว่าๆก็กลายเป็น 13,000 กว่าๆนะครับ นี่คือบวก Attack นะฮะ แล้วก็ ability ที่ 2 นะครับ ติดตัว GN Field นะครับ level 4 ก็ถ้าเกิดว่า damage อะที่ศัตรูโจมตีมาไม่ว่าจะเป็น Beam Saber หรือว่าเป็น Light Saber นะครับ ถ้าต่ำกว่า 4,500 มันจะไม่เข้าเลย นะครับ แต่ถ้า 4,510 ก็จะโดนนะครับ ตรงนี้ดีมาก เพราะว่าโดนต่อเล็กต่อน้อยเราไม่ตายนะครับ ตรงนี้ ส่วน skill passive ที่ 3 นะครับ EN Recovery ตรงนี้จะเพิ่ม EN ให้ทุก turn turn ละ 5% นะครับ นี้ EN จะอยู่ตรงนี้นะครับ 5% ของ 424 ครับ ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 20 นะครับ 20 กว่า ในส่วนของการโจมตีนะครับ ตัวนี้จะโจมตีส่วนใหญ่จะเป็นการโจมตีระยะใกล้นะครับ ส่วน skill ของเขาเนี่ย ท่าที่ 1 นะครับ GN Sword ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆ ก็ตีใกล้ๆไปเลยนะครับ เป็นท่าโจมตีปกติ ท่าที่ 2 นะครับ Seven Sword นะครับ ตัวนี้ก็โจมตี 1 ช่องเหมือนกัน ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆนะครับ ส่วนท่าที่ 3 นะครับ GN Sword Rifle Mode นี่นะ ตรงนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆ แต่เพียงแต่ว่ามันยิงไปได้ไกล 3 ช่อง ตรงนี้นะครับ1ถึง3ช่อง จะยิงช่องไหนก็ได้เนาะ ส่วนท่าที่ 4 นะครับ จะเป็นท่า EX คือท่า ulti นะครับ ก็จะโจมตี 1-3 ช่องนะครับ แต่ว่าเขาจะมีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือ ถ้ายิ่งอยู่ใกล้จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ที่สุดแรงที่สุดก็คือ 17% ที่จะเพิ่มให้ ก็คือถ้าอยู่ติดเนี่ย 17% ถัดไปก็จะลดลง ถัดไปก็จะลดลง ก็คือตัวเนี้ยจะโจมตีใกล้เป็นหลักจะดีนะ ส่วนท่าสุดท้ายนะครับ ท่าเนี่ยก็มีเอฟเฟกต์พิเศษให้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า HP เราอะเลือดเราเต็มอยู่ พลังโจมตีจะแรงกว่าเลือดน้อยนะครับ ก็สูงสุดจะเพิ่มเอฟเฟกต์โจมตีให้อีก 12% นะครับ ก็คือถ้าเลือดน้อยก็จะไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นี้แล้วกัน ถ้าใกล้ตายเอฟเฟกต์นี้จะไม่ติดเพราะว่าสูงสุดอยู่ที่ 2 ถ้าเลือดเต็มนะครับ ก็ท่านี้จะโจมตีได้ไกลหน่อยไป 4 ช่องนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่ 2 นะครับ จะเป็น Type Attack เหมือนกันแล้วกันเนาะ นี่เลยครับ Unicorn Gundam Destroy Mode นะครับ ก็วงเล็บว่า EX เหมือนกันเนาะ ตัวนี้นะครับ skill จะคล้ายๆกับ Exia นะครับ แต่ว่าผมให้ทาง Exia เป็นอันดับ 1 ตัวนี้เป็นอันดับ 2 คือลองมานิดนึงนะครับ ความถนัดนะครับก็จะถนัดเกือบทุกที่ยกเว้นตรงฟ้าแล้วก็ตรงน้ำนะฮะ แล้วก็ ability ที่ 1 นะครับ skill passive ที่ 1 ก็เพิ่ม Attack 15% เหมือน Exia เมื่อกี้เลยเนาะ ท่าที่ 2 นะครับ I feel level 3 ท่านี้นะครับ ถ้าศัตรูโจมตีด้วยการยิง beam นะครับ จากระยะไกล ก็คือโดนลดลงเบาลง 50% โดน 200 เหลือ 100 เดียว ถ้าศัตรูยิง beam มาจากระยะไกลนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับ Passive Full Cycle Flame นะครับ Level 1 ก็คือจะเพิ่มความแม่นยำให้กับตัวเรา แล้วก็อัตราหลบหลีกให้อีก 10% นะครับ นี่นะครับก็บวก Attack เข้าไป ตรงนี้ ในส่วนของ skill เนาะ skill ที่ 1 Beam Tonfa นะฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเท่านั้นตี 1 ช่องนะครับ ท่าที่ 2 นะครับ Beam Gatling Gun ตรงนี้จะมีเอฟเฟกต์ละ ก็เพิ่ม Critical Damage คือติดคริแรงขึ้นนะครับ 25% เขาจะโจมตี 2 ถึง 3 ช่องนะครับ ช่องที่ 1 จะโจมตีไม่ได้นะฮะ อยู่ใกล้ไม่ได้คือมันเหมือนโยนข้ามหัวไป <laughs> Beam Gatling Gun ยิงข้ามหัว ส่วนท่าที่ 3 นะครับจะเป็น skill ulti อันนี้จะเป็นเหมือนกับ Exia เมื่อกี้ ถ้ายิ่งอยู่ใกล้ จะยิ่งตีแรงสูงสุด 17% นะครับ โจมตีได้ 3 ช่อง ช่องที่ 1 แรงสุดนะครับ ท่าสุดท้ายนะครับ Beam Magnum ท่านี้ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆนะครับ แล้วก็ที่สังเกตก็คือใช้ EN น้อยนะครับ แล้วก็โจมตีเนี่ย 3-4 ช่อง ไม่ใช่แต่ 3-4 ช่อง ช่องที่ 1 กับ2เนี่ยตีไม่ได้นะฮะ ก็เหมือนตีข้ามหัวไปอีกแล้วนะฮะ ตัวนี้จะแบบตีข้ามหัว แต่ว่า skill ของเขาเนี่ย Beam Tonfa เนี่ย ตีโดนทั้งหมดทุกระยะในระยะ 3 ช่องเนาะ โอเค ตัวนี้คล้ายๆ Exia Exia คือ 4,500 4,500 ไม่เข้าใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยคือกันไรเฟิลเหลือ 50% นะครับ ถือว่าเป็นตัวแบบ มีโอกาสตายน้อยลงนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนยิงรัวๆ ตัวถัดไปนะครับ คราวนี้จะเป็นตัว support บ้างละ support ตัวที่ 1 ที่ผมอยากแนะนำก็คือเป็นอันดับ 3 เนาะที่การใช้ก็ Freedom Gundam ครับ ตัวนี้จะเป็นโจมตีเขาจะเบากว่าพวก Exia หน่อยนะครับ เพราะเขาเป็น Type Support Type Support ก็คือจะมี skill ที่คอยช่วย บางทีบางตัวจะมีช่วยเพื่อนด้วยนะครับ บางตัวก็เป็น buff เป็น debuff ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูตายง่ายขึ้นนะครับ ลด def ลดอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ Type Support นะครับตัวนี้นะครับก็ถนัดเหมือน Exia ครับ ไปได้ทุกทางเนาะไอ้ตรงนั้นไม่เว้นไม่เกี่ยวแล้วกันเนาะต่อไป ability นะท่าที่1นะครับของFreedom นะครับ เพิ่ม Max EN อีก 15%นะครับ มันเป็นเลเวล3ก็เพิ่มอีก 15%นะครับ แล้วก็ท่าที่2Regen ให้ EN ให้อีก 5%ต่อ turn นะครับ แล้วก็ท่าที่ 3 นะครับ ถ้าเกิดโดนโจมตีโดย Physical Weapon โดน100เหลือ 70 นะ นี่นะครับ ตรงนี้เพิ่ม EN ครับ skill เพิ่ม EN คือตัวเนี้ยพอ EN เยอะมันก็จะใช้ท่าได้เยอะเนาะ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือจะมีท่า map ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ดู skill กัน ท่าที่1นะครับ Full Burst Mode ตรงนี้จะเป็นยิงออกไปเลย ปูดเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เหมือนพ่นไฟนะครับ พลังโจมตีก็ไม่เท่าไหร่ 4,000 นิดๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้ศัตรูลด defense ลง 25% นี่นะครับ นี่คือ type support จะมีประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนท่าที่ 2 นะครับ ตัวนี้จะไม่มีเอฟเฟกอะไร จะเป็นท่าโจมตีระยะใกล้โดยใช้ Beam Saber นะครับหนึ่งช่องเท่านั้นเองไม่มีอะไรพิเศษก็ตีเข้าไปเฉยๆเลยนะครับ ท่าที่ 3 ตรงนี้ระยะ 1-3 ช่องนะครับ ก็ยิงปืนเฉยๆนะครับ Beam Rifle นะครับมีสั้น 1-3 ช่อง ท่าที่ 4 นะครับ Full Burst Mode ตรงนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าโจมตีระยะ 3-4 ช่องนะฮะ เว้นไปเหมือนกัน ตรงนี้ตีไม่ได้นะครับ ตีระยะไกลอ่ะ ใช้ EN น้อยด้วยนะฮะ ส่วน skill สุดท้ายนะครับ Beam Saber EX ตรงนี้จะเป็น ulti skill นะครับ แล้วก็จะโจมตีได้ 1-4 ช่องเลยนะครับ แล้วก็จะติดเอฟเฟกต์ทำให้ศัตรูเสียหายจากอาวุธ Beam Weapon นะอีก 35% 1 turn นะครับ ก็ติด buff โดนโจมตีแรงขึ้นนะครับจาก Beam Weapon นะ สรุปส่งท้าย Freedom Gundam นะครับ ก็จะมีท่าที่จะ debuff ศัตรูทำให้ศัตรูโดนความเสียหายหลังจากเนี้ยมากขึ้นนะครับ เอาไว้สู้กับพวกบอสที่แข็งๆอะไรพวกเนี้ย Freedom Gundam คือเป็นตัวอะไรเป็นตัวเปิดแล้ว debuff ให้นะครับ ประมาณอย่างนั้นเนาะ ต่อไปนะครับ support อีกหนึ่งตัวอันดับที่ 4 นะครับ นี่เลยครับ Gundam Aerial นะครับ ตัวนี้จะเป็น support type นะครับ เหมือน Freedom Gundam นะครับ แล้วก็ถนัดทุกที่นะเหมือน Freedom Gundam ด้วย Ability ติดตัวของน้องนะครับ เพิ่ม EN จะมี EN เยอะนะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับ Freedom Gundam นะครับ แต่ว่าผมให้ระดับลงมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะ Freedom Gundam ได้เก่งกว่าอีกนิดนึงนะครับท่าที่ 2 ก็ Gen 5% เหมือน Freedom เมื่อกี้นะครับ Passive Skill ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการป้องกัน Beam Weapon นะครับ ป้องกันอยู่ที่ 30%นะครับ ตรงของFreedom มันจะเป็น Physical นะครับ ตรงนี้จะเป็น Beam Laser ยิงนะครับ ป้องกันได้ 30% นะครับ วิธีดูคร่าวๆตรงนี้เนาะเขาจะเรียกว่า Beam Saber กับ Beam Rifle นี่ก็คือ Beam เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็น Beam เหมือนกันแต่เป็นระยะใกล้นะครับ ตัวนี้เป็น Beam Rifle นะครับ ก็เหมือนกันโดน 70เลยโดน100เหลือ 70 นะ ในส่วนของ skill นะครับท่าที่ 1 Beam Saber โจมตี 1 ช่องไม่มีอะไรธรรมดานะครับท่าที่ 2 Beam Rifle นะครับ ก็โจมตีได้ 3 ช่องนะครับ ก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ยิงปกติเลยท่าที่ 3 นะครับ เป็นโจมตีได้ 4 ช่องนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ช่องที่ 2 3 4 ไปนะครับ แล้วก็ท่านี้จะติดเอฟเฟกต์นะครับทำให้ศัตรูเสียหายจากอาวุธที่เป็น beam นะครับ เป็นลำแสงอ่ะ อีก 25% 1 turn นะครับ ก็ยิงไปแล้วก็ติด debuff เสียหายจากลำแสง 25% นะครับท่าสุดท้าย EX Skill ulti นะครับ ก็โจมตีได้ 1 2 3 5 ช่องเลยนะ กว้างอยู่ 5 ช่อง แล้วก็ 1-5 ช่องเลยนะครับ กว้างมากโจมตีแล้วนะครับ มีโอกาสติด Defense Down 1 turn แต่โจมตีตัวเดียวนะศัตรูไม่ได้ทั้ง map นะครับ เป็นท่าโจมตีตัวเดียว แล้วก็มีโอกาสติดDefense ลด Defense นะครับ 35% นะครับ สรุปนะครับตัวนี้เหมือนกับ Freedom Gundam นะครับ เป็น Freedom ฉบับย่อนะครับ แต่ว่าเขาจะป้องกันการโจมตีจากแสงนะครับ แต่ Freedom อ่ะ ถ้าจะโดนประชิดตัวมันจะโอเคกว่าตัวนี้นะครับ โอเค ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Phoenix Gundam ตัวนี้จะถนัดทุกพื้นที่อีกแล้วนะครับ ยกเว้นบนน้ำเหมือนเดิม แล้วก็ ability เนาะท่าที่ 1 เพิ่ม energy นะครับให้ 15% เหมือนพวก Freedom เมื่อกี้นะครับ และท่าที่ 2 นะครับ เพิ่มความแม่นยำแล้วก็หลบหลีกให้เราอีก 5%ติดตัวไปเลยนะครับ ท่าที่ 3 นะครับ ฟื้นฟู HP เมื่อเริ่ม turn 10%ทุก turn เลยนะครับ 10%ของ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนแสน เพิ่ม เทอละหมื่น นะครับ ถือว่าโอเคนะ ถ้าโดนตี แต่ถึงจุดที่ เลเวล100มันอาจจะโดนตีทีละ30,000ก็ได้เนาะ มันก็จะเพิ่มเทอละหมื่นอย่างเงี้ยฮะ ต่อไป skill เนาะ ท่าที่1นะครับ Beam Saber ก็โจมตี1ช่องไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆ เหมือนเดิม ท่าที่2นะครับ Beam Cannon ก็ไม่มี เอฟเฟกต์นะครับ แต่ว่าโจมตีระยะ2ถึง4ช่องนะครับ อยู่ใกล้ประชิดตัวก็จะไม่ได้เราต้องถอยไปจึ๊กนึงเนาะ ท่าที่3นะครับ Funnel ท่านี้มีเอฟเฟกต์ละ ก็โจมตี2ถึง5ช่อง 3 4 5 ใช่ 5 ช่อง แล้วก็มีโอกาส critical ด้วย 20% นะครับ แล้วก็จะติด debuff ให้ศัตรูโดน damage จาก beam weapon แรงขึ้นอีก 25% นะครับท่านี้ยิ่งแล้วก็ debuff เนาะ ส่วนท่าสุดท้ายนะครับ Ulti EX Skill โจมตี 1-5 ช่องกว้างมาก แล้วก็จะติดเอฟเฟกต์ให้ศัตรูเหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้จะเป็นติดเอฟเฟกต์ Physical Weapon 35% นะครับ ถือว่า ท่านี้โหดมาก คือตัวนี้ครบทั้ง Physical แล้วก็ทั้ง Beam ท่านี้เป็น Physical ท่าบนเนี่ยเป็น debuff ติด Beam ให้โดนแรงขึ้นนะครับ ถ้าในกลุ่มเนี้ยตัวเนี้ยฟื้นเลือดตัวเองได้ แล้วก็ debuff ค่อนข้างจะโอเค แต่ว่าในการป้องกันของนางอะนางไม่มีเกราะเหมือน2ตัวแรก คือ2ตัวแรกมันจะมีเกราะป้องกันที่แบบโดนลดลง 30% ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยคือจะ gen เลือดขึ้นมาแทน แต่ไม่มีเกราะนะครับ แล้วก็เพิ่มแม่นยำให้ตัวเองนะ ในส่วนของ EN ก็เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ไม่มี regen เหมือน 2 ตัวแรกด้วยนะครับ ต้องลองเลือกดูว่าใน support 3 ตัวเนี้ยจะใช้ตัวไหนดีนะครับ เอาละครับสำหรับ 5 ตัวละครที่ผมแนะนำก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใคร มีคอมเมนต์ดีๆว่าใช้ตัวไหนดีนะครับ ก็เม้นต์มาได้นะครับ ว่าตัวไหนมันโอเคยังไงก็สามารถพิมพ์บอกมาได้แล้วเพื่อนๆจะได้เข้ามานั่งอ่านกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้เข้าไปดูด้วยนะครับ เพราะว่า เกมเพิ่งเปิดมาได้ 1 วันนะครับ คราวที่แล้วโค้ด beta มันก็แป๊บเดียวนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะมีตัวใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตหน้าตู้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตาม patch เลยนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ก็ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย